สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ออสอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์ออสจะมาส่องฟังก์ชันเด็ดๆ ในรถรุ่นไหนนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นฟังก์ชันอะไร เชิญครับ ครับ วันนี้อาจารย์ออสจะพามาส่องฟังก์ชันที่มันเด็ดๆ ในรถรุ่นนี้เลยครับ Corolla Cross นะครับ ฟังก์ชันนั้นคือการ เลื่อนกระจกลงด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรครับลูกค้า เอาไว้ใช้กรณีที่คุณลูกค้านะครับ จอดรถตากแดดเป็นเวลานานๆนะครับ แล้วเราจะระบายความร้อน ที่สะสมภายในห้องโดยสารด้วยการเปิดกระจกทั้ง 4 บานด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ ง่ายๆเลยครับคุณลูกค้า ลูกค้ามีรีโมทอยู่ในมือนะครับ รถอยู่ในสถานะล็อกอยู่นะครับ เพียงกดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ 3 วินะครับ ครับกระจกทั้ง 4 บานก็จะเลื่อนลงนะครับ เพื่อระบายความร้อนรวมถึงมูนรูฟข้างบนด้วยนะครับ ก็จะเลื่อนออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ ความร้อนที่สะสมภายในห้องโดยสารเนี่ยระบายออกมาให้หมดนะครับ ก่อนที่คุณลูกค้าจะไปสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ สามารถเลื่อนกระจกขึ้นก็ได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มล็อกที่รีโมทค้างไว้ 3 วิเช่นกันครับ นะครับ ประตูกระจกทั้ง 4 บานก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ รวมถึงมูนรูฟด้วยนะครับ ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ด้วยการสั่งการด้วยรีโมทนะครับ ก็คือการปลดล็อกประตูด้านฝั่งคนขับด้านเดียว หรือทั้ง 4 ด้านนะครับ สามารถสั่งการด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็คือเป็นระบบความรักษาความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ กรณีที่เราลืมของไว้ที่รถนะครับ แล้วเราใช้ให้คนเนี่ย ไปหยิบของนะครับ นะฮะเราก็จะสั่งให้ปลดล็อกเฉพาะประตูด้านคนขับด้านเดียวนะครับ เพื่อเข้าไปหยิบของอีก 3 ด้านก็จะล็อกอยู่นะครับ ทำไงครับก็คือกด ปุ่มปลดล็อก 1 ครั้ง นะครับ ประตู ด้านฝั่งคนขับก็จะเปิดได้นะครับ แต่อีก 3 บาน จะล็อกเปิดไม่ได้นะครับ เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าจะ ให้ปลดทั้ง 4 บานเลยเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการกดปุ่มปลดล็อก 2 ครั้งนะครับ นะครับ ก็ ทั้ง 4 บานก็จะเปิดได้ เห็นไหมครับ เป็นระบบ ความปลอดภัยชนิดหนึ่งนะครับ ที่คุณลูกค้าสามารถตั้งค่าได้นะครับ แต่ ฟังก์ชันนี้นะครับไม่ได้ตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ คุณลูกค้าสามารถ นำรถเข้าศูนย์บริการและให้ช่างเทคนิค ตั้งค่าให้ได้นะครับครับ ยังมี ฟังก์ชันการใช้งานที่คุณลูกค้ายังไม่ทราบอีกหลายฟังก์ชันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์ออสจะมาแนะนำ ให้ดูอีกนะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปให้กับอาจารย์ออสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ